สวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ใน Overview Extra นะครับออกอากาศวันเสาร์อาทิตย์เช่นเดียวกับวันธรรมดานะครับ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง YouTube Voice ที วี เว็บไซต์ Voice ที วี นะครับเพจ Voice ที วี รวมทั้งช่องทางดาวเทียมต่างๆวันนี้บรรยากาศในสภาเป็นเต็มไปด้วยความเข้มข้นนะครับเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของการอภิปรายกฎหมายงบประมาณแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆซึ่งพรรคฝ่ายค้านได้มีการพูดในสภานั้นเป็นวันที่วันนี้จะเป็น Judgment Day เป็นวันสุดท้ายที่ฝ่ายค้านจะได้ตั้งคำถามว่างบประมาณที่พลเอกประยุทธ์เอามาขอกับสภาทั้งสิ้นประมาณ สามจุดสอง ล้านล้านบาทซึ่งจะทำให้หกปีนี้พลเอกประยุทธ์คนเดียวได้ใช้เงินของประชาชนไทยไปทั้งสิ้นแล้ว สิบแปด ล้านล้านบาทนั้นนะวันนี้ฝ่ายค้านจะทำอย่างไรกับมันและข้อทักท้วงต่างๆที่ฝ่ายค้านได้ทักท้วงไปซึ่งแน่นอนว่าคงมีบางเรื่องที่ประชาชนเห็นด้วยบ้างนั้นเป็นเรื่องที่ฝ่ายรัฐบาลจะกลับไปทำหรือไม่นะครับนอกจากนั้นเองท่าทีของพลเอกประยุทธ์ต่อพรรคการเมืองต่างๆโดยเฉพาะพรรคอนาคตใหม่หรือเพื่อไทยเป็นสิ่งที่มีปัญหาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ได้แสดงความแข็งกร้าวใส่อนาคตใหม่และเพื่อไทยกลางสภานอกจากนั้นนะครับพลเอกประวิตรออกมาบอกแล้วว่าถ้าประเทศไทยหมดยุคพลเอกประยุทธ์คิวถัดไปก็ต้องให้พลเอกอภิรัชต์เป็นนายกรัฐมนตรีล็อกสเปคเก้าอี้นายกกันแล้วนะครับเริ่มต้นที่เรื่องงบประมาณก่อนนะครับเรื่องงบประมาณเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับและหนึ่งในเรื่องงบประมาณที่มีการตั้งคำถามกันเยอะก็คือเรื่องของการบริหารงบประมาณที่ไม่มีประสิทธิภาพงบประมาณซึ่งไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้งบประมาณซึ่งไม่สามารถแก้บริหารจัดการน้ำได้นะครับคุณทิมพิธาพรรคเจริญอนาคตใหม่นะครับบอกไว้แล้วว่าการแก้ปัญหาจัดการน้ำของรัฐบาลนั้นหากจะแก้ได้สำเร็จต้องรออีกร้อยปีซึ่งคนไทยคงจะตายกันไปก่อนแล้วเพราะฉะนั้นมีคำถามเยอะถึงประสิทธิภาพถึงความสามารถของรัฐบาลในการใช้งบประมาณการบริหารประเทศนะครับนอกจากเรื่องของความสามารถเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็ยังมีเรื่องของการแก้ปัญหาจัดการน้ำซึ่งล้มเหลวนะครับเรื่องของงบทหารก็เป็นเรื่องที่ประชาชนวิจารณ์กันเยอะฝ่ายค้านก็วิจารณ์กันค่อนข้างมากว่ามีการใช้งบประมาณเพื่อการทหารมากผิดปกติแบบนี้เป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของประเทศหรือเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มซึ่งมีอิทธิพลกับรัฐบาลและกองทัพกันแน่ปรากฏว่าสองวันที่มีการตั้งคำถามมีการอภิปรายเรื่องนี้ในสภานั้นเสียงทักท้วงของฝ่ายค้านซึ่งแสดงออกถึงความต้องการของประชาชนในการอยากให้งบประมาณของกองทัพมีสัดส่วนงบทหารน้อยลงนั้นเป็นสิ่งที่วันนี้พลเอกประยุทธ์ออกมายืนยันแล้วว่าคงจะไม่มีการปรับลดงบประมาณของทหารลงไปอีกนะครับพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่างบประมาณทหารโดยเฉพาะงบซื้ออาวุธปีละ เจ็ดแปด หมื่นล้านนั้นเหมาะสมแล้วมันไม่ใช่เงินทองที่เยอะมากมายอะไรเท่าไหร่อย่างที่ประชาชนโวยวายกัน คนที่โวยวายเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องว่าทหารทำเพื่อประเทศอย่างไรบ้างจึงออกมาทักท้วงการซื้ออาวุธส่วนเรื่องแผนบริหารจัดการน้ำต่างๆพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์คิดแผนไว้แล้วทั้งสิ้น สองพัน โครงการแต่ที่ทำไม่ได้เพราะไม่มีเงินเพราะประชาชนไม่ให้ความร่วมมือรวมทั้งเรื่องต่างๆการรักษาพยาบาลก็เป็นเพราะว่าประเทศเราไม่มีเงินรวมทั้งปิดท้ายว่าพรรคการเมืองซึ่งชอบอ้างหลักวิชาพรรคการเมืองซึ่งชอบอ้างว่าต่างประเทศทำนั่นทำนี่ได้อย่าพูดเยอะพลเอกประยุทธ์ยืนยันนะครับว่าท่านก็ไปต่างประเทศเยอะแต่ท่านรู้ว่าเรื่องที่ต่างประเทศทำได้หลายเรื่องเมืองไทยทำไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าบ้าวิชาการและอย่าบ้าหลักการต่างประเทศฟังเสียงนายกของประเทศไทยครับ
การหาเงินเข้าประเทศมันก็ต้องไปสร้าง สร้างใหม่ๆเช่นพื้นที่การลงทุนที่ต่างๆตรงโน้นเราก็มีกฎหมายมีอะไรอยู่แต่ทำไมเราถึงมองดูว่าเอ๊ะบางทีทำไมคนถึงไปลงต่างประเทศเพื่อนเรามากขึ้นเพราะเขาปลดล็อกเลยกันหมด เราเรายอมกันไหมล่ะ มันก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยหลายคนก็มาบอกเอื้อประโยชน์เอื้อประโยชน์อันนี้คือส่วนหนึ่งเพราะภาษีเราก็ได้มาจากเขาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสนับสนุนให้มีการลงทุนของการลงทุนของพวกเรากันเองผมไม่ได้ไปขัดแย้งกับใครอ่ะไม่ว่าจะ พรรคไหนก็ตามนะรุ่นใหม่รุ่นเก่าแต่ที่ผมผมอยากจะบอกว่าเออถ้าบอกว่ารัฐบาลไม่รู้เรื่องอะไรเลยเงี้ยมันมันไม่น่าจะได้นะผมเกรงว่าประชาชนจะไม่เข้าใจนะสิ่งสำคัญวันนี้คือเราต้องสร้างการรู้ประชาชนให้มากยิ่งขึ้นสร้างให้เกิดความร่วมมือ ถ้าถ้าให้ทุกคนเรียกร้องพร้อมกันทั้งหมดนะไม่มีใครแก้ปัญหาได้เลย การนำหลักการของต่างประเทศมาผมก็นำมาใช้ทำไมผมจะไม่รู้ทำไมผมจะไม่ศึกษา นะผมก็เดินทางไปต่างประเทศหลายครั้ง
นั่นคือคำตอบสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์นะครับงบทหารซึ่งประชาชนจำนวนมากรู้สึกว่ามากไปและควรจะเอาไปใช้เรื่องการเรียนเอาไปใช้เรื่องช่วยเหลือเกษตรกรพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่า แปดหมื่น ล้านซื้ออาวุธไม่ได้เยอะอะไรนะครับเป็นงบซึ่งเอาไว้ให้เพื่อนบ้านเกรงใจส่วนเรื่องอื่นๆนั้นที่ล่าช้าเพราะว่าประชาชนไม่ให้ความร่วมมือรัฐบาลไม่มีเงินนะครับท่านใช้เงินมา หกปีแล้วสิบแปดล้านล้านแล้วท่านยังบอกว่าท่านไม่มีเงินนะครับหกปีสิบแปดล้านล้านท่านใช้มากกว่าคุณยิ่งลักษณ์ท่านใช้มากกว่าคุณอภิสิทธิ์ท่านใช้มากกว่าคุณทักษิณท่านใช้มากกว่าพลเอกสุรยุทธ์แต่ท่านอ้างว่าท่านไม่มีเงินนะครับฟังกัน วินิจฉัยกันเองนะครับมุมมองพลเอกประยุทธ์เป็นแบบนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีการจับตากันมากก็คือท่าทีพลเอกประยุทธ์ต่อพรรคอนาคตใหม่หรือว่าท่าทีพลเอกประยุทธ์ต่อพรรคเพื่อไทยหรือแม้กระทั่งท่าทีพลเอกประยุทธ์ต่อคนรุ่นใหม่ทุกคนรู้นะครับว่าคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบพลเอกประยุทธ์เท่าไหร่นะครับแล้วก็ตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งวันนี้ปฏิกิริยาของพลเอกประยุทธ์ต่อการสื่อสารกับคนรุ่นใหม่การเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่หรือประชาชนทั่วไปได้ฟังการอภิปรายนโยบายหรือว่างบประมาณนั้นดูเหมือนพลเอกประยุทธ์จะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับเมื่อคืนนี้ท่านพูดกลางสภาด้วยอาการเกี้ยวกาดว่าจะมาดูการอภิปรายงบประมาณถ่ายทอดผ่าน Facebook กันทำไมนะครับโจมตีพรรคการเมืองว่าคิดอย่างไรถึงเที่ยว อภิปรายงบประมาณทีหนึ่งเที่ยว Facebook Live เชิญชวนประชาชนมาดูกันนะครับหลังจากนั้นทางอนาคตใหม่ก็ออกมาตอบโต้ว่าการที่ให้ประชาชนดูการถ่ายทอดงบประมาณก็ดีแล้วเพราะว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศประชาชนจะได้รู้ว่าใครพูดใครคุยอะไรนอกจากนั้นในคืนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับพลเอกประยุทธ์ถูกเพื่อไทยถูกอนาคตใหม่ตั้งคำถามเรื่องการแถลงนโยบายเรื่องงบประมาณต่างๆนะครับพลเอกประยุทธ์บอกว่าอยากให้ทุกคนมองปัญหาต้นตอต่างๆให้ดีซะก่อนแล้วก็อยากให้ทุกคน วิจารณ์พลเอกประยุทธ์หรือนายกรัฐมนตรีให้เบาๆหน่อยรับไม่ได้ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์นายกอย่างรุนแรงหรือคณะรัฐมนตรีอย่างรุนแรงราวกับมองว่าคณะรัฐมนตรีทั้งหมดเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับขอให้อย่าลืมว่ารัฐมนตรีหรือตัวนายกเองนั้น อาบน้ำร้อนจากทุกคนมาก่อนเพราะฉะนั้นใครที่วิพากษ์วิจารณ์ว่านายกไม่รู้เรื่องหรือคอรมอไม่รู้เรื่องนั้นไม่เป็นความจริงแล้วก็ย้ำว่าอย่างไรเสียผมก็อาบน้ำร้อนมากับพวกคุณเพราะฉะนั้นเป็นความรู้ซึ่งมาจากการอาบน้ำร้อนเยอะนะครับถ้าไปเที่ยวรัชดาก็จะได้อาบน้ำร้อนทุกวันนะครับประเทศไทยนะครับอาบน้ำร้อนเยอะเป็นความรู้หรือไม่นะครับ ฟังคำตอบโต้ของสสอนาคตใหม่สสเพื่อไทยและพลเอกประยุทธ์พูดอะไรกันแน่ครับ
อนาคตใหม่แล้วก็เสียหาย
อย่าพูดที่ว่าไอ้นั่นก็ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่มี ท่านพูดอย่างนี้มันหมายความว่าไอ้ที่นั่งกันอยู่เนี่ย ไม่มีสติปัญญากันเลยแต่ผมคิดว่าผมรับไม่ได้ตรงนี้เท่านั้นเองนะผมไม่เคยว่าท่านเลยนะแต่ท่านว่าพวกผมตลอดเวลาผมไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดนะ นะเพราะเหตุใดอาจจะด้วยความหวังดีอาจจะด้วยความ อะไรเป็นนักวิชาการหรือผู้นำเสนอในสิ่งที่ทันสมัยที่ทุกคนก็ยอมรับฟังผมสังเกตหลายทีแล้วเวลาชี้แจงอะไรมาต้องเรียกคนมาดูมามาฟังในโทรในโทรศัพท์หรือใน Facebook เนี่ย มันใช่ไหมครับผมว่ามันไม่ใช่นะ วันนี้เราต้องมาแก้ปัญหาร่วมกันในห้องนี้ จะพรรคร่วมรัฐบาลไม่ร่วมรัฐบาลจะเกลียดรัฐบาลไม่แต่ท่านเกลียดประเทศของตัวเองไม่ได้ ท่านพูดอะไรต่างๆก็ตามมันออกไปข้างนอกมันเสียหายไหมครับ เราควรจะเอาทั้งหมดมาแก้ปัญหาร่วมกันไม่ใช่หรือใช่ไหม ถ้าโจมตีไปมามันไม่ได้อะไรทั้งสิ้นหรอกครับยังไงมันก็มีเงินอยู่ สามจุดสอง ล้านล้านนี่แหละ
ขออนุญาตครับ
นะถ้าเราจะทำอย่างที่ท่านว่าท่านก็ต้องไปหาเงินมาผมไม่ได้ว่าอะไรท่าน
เนื่องจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะขออภัยที่เอ่ยถึงนะคะได้มีการกล่าวถึงการที่ พรรคอนาคตใหม่ได้เรียกให้ประชาชนเข้ามาร่วม สังเกตเฝ้าชมนะคะการอภิปรายงบประมาณในครั้งนี้ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆในมือถือค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ผมผม ท่านตะกี้ท่านไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคเนี่ย ผมก็ฟังอยู่นะครับ
ผมผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับเพราะนั้นก็ใครทำก็ก็รู้อยู่
ก็จะขอชี้แจงค่ะ
ก็แค่นั้นเองนะครับเพราะได้ผมไม่เคยเห็นไงบรรยากาศในสภาที่มีการเรียกคนดูทางเว็บไซต์ทางอะไรเนี่ยโดยพูดในจอไปด้วยเนี่ยผมไม่เข้าใจ
คือ ครับครับครับ
แต่ว่าโอเคดูโทรทัศน์ก็ว่ากันไป
ความบกพร่องในการจัดทำงบประมาณฉบับนี้ เพื่อนสมาชิกได้ติติง ตักเตือน ชี้แนะ ไปถึงรัฐบาลแล้วว่า มันไม่เหมาะสมเช่นไร แต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลจะไม่ได้ตั้งใจฟังอย่างใส่ใจ และยังมีท่าทีต่อต้านอยู่ในที สร้างความกังวลใจให้กับดิฉันเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งไปกว่านี้ค่ะ เมื่อคืนนี้ มีบุคคลท่านหนึ่งจากรัฐบาลบอกว่า ผมอาบน้ำร้อนมาก่อนคุณ ท่านประธานคะ เกิดก่อนเกิดหลังไม่เกี่ยวนะคะ อยู่ที่ว่าท่านจะเรียนรู้ ท่านจะรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิก เพราะมันสำคัญมากค่ะ มันคือการสะท้อนเสียงของประชาชนที่ส่งผ่านตัวแทนของเขา เพื่อที่ส่งต่อถึงรัฐบาลต่อไป ถ้าท่านปิดหู ท่านต่อต้าน ท่านไม่รับฟังแล้ว ท่านจะทราบปัญหาที่แท้จริงของประชาชนได้อย่างไรคะ
นั่นคือวิวาทะที่เกิดขึ้นในสภานะครับระหว่างพลเอกประยุทธ์ซึ่งยืนยันว่าตัวเองมีความสามารถในการบริหารประเทศนะครับแล้วก็ ความรู้ด้านภาษาต่างประเทศเดินทางไปดูงานต่างประเทศก็เยอะนะครับการบริหารประเทศอย่ายึดหลักวิชามากเกินไปและเมื่อวานนี้แสดงความไม่พอใจที่สสอนาคตใหม่ท่านหนึ่งนะครับคือคุณนิติพลพูดถึงเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแล้วก็ก่อนที่จะมีการอภิปรายเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นก็มีการโพสต์ Facebook ว่าให้มาดูการอภิปรายนะครับนายกแสดงออกว่าไม่พอใจทำไมจะต้องเรียกให้คนมาดูการอภิปรายด้วยถ้าดูทางทีวีไม่เป็นไรทำไมต้องเรียกให้มาดูทาง Facebook ซึ่งเป็นเรื่องแปลกนะครับว่า Facebook ก็คือการสื่อสารชนิดหนึ่งทำไมพลเอกประยุทธ์จะต้องออกอาการหงุดหงิดเวลาพรรคการเมืองเชิญให้ประชาชนมาดูการอภิปรายเพราะว่าเมื่อประชาชนดูการอภิปรายก็จะได้เห็นฝ่ายค้านตั้งคำถามกับนายกและเห็นนายกตอบคำถามกับฝ่ายค้านซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีไม่มีเหตุอะไรที่จะทำให้ไม่พอใจได้เลยเว้นเสียแต่ว่าบังเอิญว่า Facebook มันเป็นสิ่งที่ประชาชนสามารถแสดงออกได้มากกว่าทีวีว่าเขาชอบท่านพูดหรือไม่เขาเห็นท่านแล้วเขากดโกรธหรือเขากดยิ้มเขาชื่นชมหรือไม่และนั่นอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้พลเอกประยุทธ์ไม่พอใจไม่อยากเห็นการให้ประชาชนดูการถ่ายทอดทาง Facebook กลับไปดูแบบทีวีนั่นก็คือนายกอยากจะพูดอะไรก็พูดไปนะครับสสธีรัตน์กาญจนวนิชของพรรคเพื่อไทยพูดดีนะครับว่ามุมมองของพลเอกประยุทธ์ว่าการอาบน้ำร้อนมาก่อนของตัวเองนั้นทำให้ตัวเองเข้าใจการบริหารประเทศดีกว่าคนอื่นๆนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดนะครับความสามารถในการบริหารประเทศไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการอาบน้ำร้อนนะครับเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นคนที่อยู่ประเทศเมืองร้อนอย่างเอธิโอเปียคงเป็นสุดยอดของผู้นำในการบริหารประเทศและผู้นำซึ่งมาจากประเทศเมืองหนาวคนคงเป็นผู้นำที่ล้มเหลวที่สุดในการบริหารประเทศนะครับเพราะฉะนั้นความสามารถในการบริหารประเทศไม่เกี่ยวกับการอาบน้ำร้อนนะครับเกี่ยวกับมันสมองเกี่ยวกับวิสัยทัศน์และเกี่ยวข้องกับสติปัญญานะครับน่ากังวลนะครับสสเพื่อไทยทิ้งท้ายไว้แบบนี้ว่ามุมมองพลเอกประยุทธ์เรื่องการอาบน้ำร้อนมาก่อนนั้นจะทำให้ท่านไม่ฟังเสียงทักท้วงของคนรุ่นหลังซึ่งบังเอิญว่าในสภารอบนี้เสียงคนรุ่นใหม่อยู่ในสภามากเหลือเกินและคนรุ่นใหม่ที่เป็นเจ้าของประเทศก็มากเหลือเกินท่านจะปิดหูตัวเองจากการฟังคนรุ่นใหม่เพียงเพราะว่ามองว่าเขาไม่ได้อาบน้ำร้อนท่านเท่าหรือเปล่าเท่าท่านหรือเปล่านะครับนั่นเป็นคำถามที่น่ากังวลเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับพลเอกประวิตรคิดอย่างไรถึงประกาศว่าให้พลเอกอภิรัชต์เป็นนายกต่อจากพลเอกประยุทธ์และท่านที่ดูทางออนไลน์นะครับคุยกันทางออนไลน์ต่อครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
นั่นคือบรรยากาศทางสภาที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับณเวลานี้การอภิปรายทั้งหมดยังเดินหน้าต่อไปนะครับมุมมองของพลเอกประยุทธ์ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าเรื่องหลักๆที่ประชาชนอยากเห็นให้มีการปรับปรุงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของงบประมาณทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่งบของการดูแลทหารเกณฑ์ไม่ใช่งบดูแลทหารผ่านศึกนะครับไม่ใช่งบดูแลทหารผู้น้อยแต่เป็นในส่วนของงบประมาณในการจัดซื้ออาวุธนั้นพลเอกประยุทธ์มีท่าทีไม่เอาด้วยนะครับไม่เห็นด้วยกับการปรับลดการซื้ออาวุธนะครับและน่าสนใจว่าในคำอธิบายของท่านนั้นประชาชนทักท้วงเรื่องการจัดซื้ออาวุธแต่พลเอกประยุทธ์ไปชี้แจงเรื่องประเทศไทยมีทหารเยอะต้องดูแลความปลอดภัยของทหารประชาชนไม่ได้มีปัญหาเรื่องการดูแลความปลอดภัยของทหารโดยเฉพาะทหารเกณฑ์และทหารผู้น้อยนะครับแต่ประชาชนรู้สึกว่าการจัดซื้ออาวุธมากเกินไปนั้นมันอาจจะมีความไม่เหมาะสมและสิ่งที่พลเอกประยุทธ์พูดนั้นก็แสดงถึงมุมมองของท่านมุมว่าการซื้ออาวุธจำเป็นเพื่อไว้ให้เพื่อนบ้านเกรงใจนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับไม่ต้องมีเรื่องการทูตมีอะไรกันกับเพื่อนบ้านก็ใช้วิธีเอารถถังมาประชันกันนะครับเอาคอปเตอร์มายันกันเอาจรวดมายันกันว่าใครมีอะไรมากกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองพลเอกประยุทธ์เป็นแบบนี้มุมมองประชาชนที่คิดแตกต่างกับท่านนะครับก็คงต้องยอมรับว่าพลเอกประยุทธ์นั้นคงจะไม่มีการสนับสนุนให้มีการปรับลดการซื้ออาวุธนะครับท่านบอกแบบนี้ว่า เจ็ดถึงแปด หมื่นล้านมันนิดเดียวนะครับเสียงทักท้วงของประชาชนถ้าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับก็คงจะถูกพลเอกประยุทธ์มองว่าคนเหล่านี้เป็นพวกที่ถูกโซเชียลปั่นหัวนะครับแล้วก็เป็นพวกที่อาบน้ำร้อนมาที่หลังนะครับเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ซึ่งอยากพูดอะไรให้พลเอกประยุทธ์ฟังนะครับคราวหน้าเจอท่านก็อาบน้ำร้อนให้ท่านดูนะครับท่านจะได้รู้สึกว่าคนรุ่นใหม่อาบน้ำร้อนเท่าท่านแล้วท่านจะฟังนะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับสภาเปิดแล้วก็จริงแต่มุมมองนายกความเข้าใจหรือความพยายามจะฟังนั้นดูเหมือนจะยังไม่เยอะอย่างที่ควรจะเป็นมีกำแพงหลายเรื่องระหว่างนายกกับคนรุ่นใหม่เดี๋ยวกลับไปคุยเรื่องพลเอกอภิรัชต์จะเป็นนายกจริงหรือในมุมมองพลเอกประวิตรครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เรื่องประเทศไทยเรื่องอนาคตประเทศไทยนับจากนี้ไปถือว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับวันนี้การประชุมงบประมาณจะมีข้อยุติลงแล้วว่าสถานการณ์งบประมาณจะเป็นอย่างไรต่อไปและจะกลับไปสู่ภาวะแบบปกติก่อนซึ่งจะมีการ พิจารณากฎหมายงบประมาณนะครับนั่นก็คือกลับไปสู่บรรยากาศแบบที่รัฐบาลอาจจะมีการขับเคี่ยวกับฝ่ายค้านมากขึ้นอย่าลืมว่าในช่วงหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ก่อนที่จะมีการเปิดประชุมเรื่องงบประมาณนั้นบรรยากาศ ทางการเมืองโดยรวมเป็นในแบบที่พลเอกประยุทธ์หรือว่าแม้กระทั่งกองทัพเองนั้นออกมาจัดหนักกับฝ่ายค้านหรือว่ากับนักวิชาการอย่างหนักหน่วงอย่างรุนแรงนะครับการลงพื้นที่ของพรรคฝ่ายค้านนะครับนักนักวิชาการเองถูกดำเนินคดีข้อหาปลุกปั่นยุยงให้เกิดความไม่สงบนะครับหลังจากนั้นเองพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกซึ่งทราบกันในหมู่ผู้ติดตามการเมืองว่ามีความสัมพันธ์กับพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรรวมทั้งพลเอกอนุพงษ์มาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เปิดห้องประชุมกองทัพบกนะครับบรรยายพิเศษแล้วก็เชิญแกนนำกปปสจำนวนมากไปเชิญสื่อจำนวนมากไปและเนื้อหาสาระที่พูดนั้นเป็นการโจมตีคนรุ่นใหม่กล่าวหาคนรุ่นใหม่ว่าเป็นคนซึ่งถูกคอมมิวนิสต์ครอบงำคอมมิวนิสต์ปั่นหัวนะครับแล้วก็มีนัยยะไปในแบบที่พรรคฝ่ายค้านฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นการกล่าวหาฝ่ายค้านว่าเป็นขบวนการแบ่งแยกดินแดนเป็นขบวนการปั่นป่วนประเทศนะครับบรรยากาศก่อนจะเกิดการประชุมงบประมาณเป็นแบบนี้นั่นก็คือฝั่งรัฐบาลหรือฝั่งกลไกรัฐโดยเฉพาะที่เป็นเรื่องของผบ.ทบ.นั้นจัดหนัก พรรคการเมืองฝ่ายค้านและนักวิชาการอย่างต่อเนื่องนะครับยุติลงไปช่วงหลังจากขณะที่มีการอภิปรายพรบงบประมาณนะครับสัปดาห์หน้าพรบงบประมาณจะจบลงเพราะฉะนั้นฝ่ายค้านจะเข้าสู่ภาวะของการไม่มีอำนาจต่อรองอะไรอีกแล้วน่าจับตาดูไปว่าการขยี้ฝ่ายค้านหรือการไล่เชือดฝ่ายค้านจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรหรือไม่อย่าลืมว่าศาลรัฐธรรมนูญ ให้พยานคดีธนาธรถือหุ้นสื่อสิบคนชี้แจงไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายค้านสัญญาน่าเป็นห่วงธนาธรเองจะโดนตัดสิทธิ์หรือไม่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้รู้กันนะครับพลเอกประยุทธ์วันนี้พลเอกประวิตรวันนี้ออกมาพูดเรื่องซึ่งน่าจะทำให้สถานการณ์รุนแรงและครุกรุ่นมากขึ้นไปอีกนะครับนั่นก็คือผู้สื่อข่าวพยายามถามพลเอกประวิตรว่าดูการอภิปรายงบประมาณของฝ่ายค้านแล้วนั้นคิดเห็นอย่างไรนะครับผู้สื่อข่าวถามแบบนี้ว่า ฝ่ายค้านวิพากษ์วิจารณ์งบประมาณด้านความมั่นคงเยอะนะครับและมีการพูดกันว่าโดยฝ่ายเพื่อไทยเนี่ยนะครับบอกว่ารัฐบาลมีการเขียนงบประมาณไว้แบบที่เกรงใจพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกเข้าใจว่าประเด็นนี้ฝั่งเพื่อไทยเป็นคนพูดนะครับเป็นเพราะเกรงใจผู้บัญชาการทหารบกหรือเปล่านะครับพลเอกประยุทธ์เออพลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่หรอกไม่ได้มีความเกรงใจอะไรต่อกันนะครับเพราะว่าที่ยังไม่ชัดเจนนั้นเป็นเพราะว่าบางอย่างยังไม่ชัดว่าจะเอาไปทำอะไรเออแปลกนะครับเขียนงบของเงินหลายหมื่นล้านแล้วไม่ชัดว่าไปทำอะไรได้นะครับส่วนการที่ฝ่ายค้าน ตั้งข้อสังเกตว่ามีการเพิ่มค่าตอบแทนให้ทหารชั้นนายพลต่างๆหรือไม่นั้น เเป็นเรื่องซึ่งพลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ทราบไม่น่าจะมีมูลความจริงนะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็แซวว่าพลเอกประวิตรยิ้มเหมือนสบายใจพลเอกประวิตรก็บอกว่าผมยิ้มอย่างนี้มาก่อนอยู่แล้วนะครับและผู้สื่อข่าวบอกว่า อนาคตการเมืองของพลเอกพลเอกอภิรัชต์น่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็มีรายงานว่าพลเอกประวิตรก็บอกว่าก็เป็นนายกอย่างที่ผู้สื่อข่าวพูดกันเลยดีไหมล่ะนะครับเป็นประเด็นเกิดขึ้นมาอีกว่าเอ๊ะพลเอกประวิตรพูดอย่างนี้เป็นการส่งสัญญาณให้ท้ายว่าเป็นอนาคตการเมืองของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์หรือเปล่าว่าเขาคนนี้โอกาสจะขึ้นมาเป็นนายกหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ลงจากอำนาจไปซึ่งก็ไม่รู้ลงไปเมื่อไหร่นะครับเรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเป็นสัญญาณหรือเปล่าในขณะเดียวกันเรื่องของรัฐบาลก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของฝั่งฝ่ายค้านเองเรื่องของคุณธนาธรกับคุณทักษิณก็เป็นเรื่องซึ่งยังอยู่ในความสนใจนะครับเมื่อวานนี้ได้รายงานให้ท่านผู้ชมฟังไปว่าคุณธนาธรไปให้การกับศาลรัฐธรรมนูญแล้วมีข้อความตอนหนึ่งพาดพิงถึงคุณทักษิณนะครับในลักษณะที่เหมือนกับว่าคุณธนาธรบอกว่าตัวเองไม่ใช่คุณทักษิณนะครับบางคนก็ตีความว่าเป็นการพูดกับศาลรัฐธรรมนูญว่าอย่ามองว่าคุณธนาธรเป็นเหมือนคุณทักษิณนะครับแล้วก็บอกต่อไปว่าผมไม่ใช่คุณทักษิณไม่ได้เข้ามาหาประโยชน์ต่างๆนานาตอนนี้เรื่องนี้จบหมดแล้วนะครับธนาธรขอโทษคุณทักษิณแล้วแล้วฝั่งเพื่อไทยก็ไม่ได้ถือสาหาความอะไรไม่มีการตอบโต้จากคุณทักษิณนะครับคุณสุทินคลังแสงบอกว่าเมื่อธนาธรขอโทษเรื่องนี้ก็จบไปทำงานร่วมกันต่อไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าในแง่โซเชียลในแง่กองเชียร์กลับมีการตีกันไม่จบและถึงขั้นบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งสื่อปั่นขึ้นมาสื่อหาว่าสื่อปั่นขึ้นมาธนาธรไม่ได้พูดอะไรในลักษณะนี้เดี๋ยวลองฟังว่าตกลงธนาธรพูดอย่างไรกันแน่จะได้รู้ว่าตกลงสื่อปั่นหรือธนาธรพูดจริงๆพูดจริงๆเพราะเข้าใจผิดหรืออะไรเป็นเรื่องอีกกรณีลองฟังเสียงธนาธรดูครับ
ทุกท่านครับผมตั้งใจอย่างจริงจังว่าอยากจะทำงานการเมืองโดยที่ไม่มี ข้อผลประโยชน์เหมือนกับที่คุณทักษิณโดนมาก่อนเพราะผมไม่ได้ตั้งใจมานั่งที่นี่มาทำอย่างนี้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ผมอยากจะผลักดันประเทศชาติให้ไปข้างหน้าให้หลุดจากความขัดแย้งให้กลับมาเป็นประชาธิปไตยให้มีนิติรัฐให้มีนิติธรรมในประเทศนี้ ดังนั้นเนี่ยเป็นความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะเอาตัวเองออกจากการเมืองแล้วถ้าวันนี้ท่านตัดสินเป็นคุณกับผมออกไปผมจะดำเนินการเรื่อง by trust ต่อทันที ให้บุคคลที่สามจัดการทรัพย์สินผมให้หมดเลยอย่างที่ผมสัญญากับประชาชนไว้ผมสัญญากับประชาชนเรื่อง by trust เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดอะไรเรื่องนี้ทั้งหมดเพราะผมตั้งใจอย่างนั้นอยู่แล้วใช้มาตรฐานนักการเมืองตะวันตก นะครับที่จะเอาทรัพย์สินของผมเนี่ยไปดูแลจัดการให้โดยที่ผมไม่เกี่ยวข้องเพื่อที่ได้จัดการเรื่อง conflict of interest เพราะผมไม่ใช่คุณทักษิณผมไม่ได้เข้ามานะครับเพื่อที่จะมี ผลประโยชน์บริวารห้อมล้อมไม่ใช่ ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ผมตัดสินใจอย่างนี้เพราะผมอยากเปลี่ยนแปลงสังคม
นั่นคือคำพูดของคุณธนาธรนะครับเพราะฉะนั้นสื่อบิดเบือนหรือว่ากองเชียร์เข้าใจผิดไม่ทราบนะครับแต่ว่าต้องย้ำนะครับว่าณเวลานี้ธนาธรขอโทษแล้วส่วนฝั่งเพื่อไทยไม่ได้ติดใจอะไรขยายความเรื่องที่พลเอกประวิตรบอกว่าพลเอกอภิรัชต์ควรจะเป็นนายกต่อจากพลเอกประยุทธ์นิดนึงนะครับคำถามที่ที่ผู้สื่อข่าวถามคือการที่ฝ่ายค้านโจมตีพลเอกอภิรัชต์เรื่องการบรรยายแผ่นดินของเราในมุมมองความมั่นคงนั้นเป็นอย่างไรพลเอกประวิตรก็บอกว่าจะทำอย่างไรก็พลเอกอภิรัชต์ตั้งใจดี ส่วนที่ฝ่ายค้านคาดเดาว่าพลเอกอภิรัชต์จะเป็นนายกต่อจากพลเอกประยุทธ์นั้นพลเอกประวิตรบอกว่าก็ไม่รู้สินะถ้าเป็นได้ก็ดีแล้วก็เดินเข้าห้องประชุมสภาไปนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของพลเอกประวิตรคือถ้าพลเอกอภิรัชต์ได้เป็นนายกได้ก็ดีส่วนจะเป็นได้หรือเปล่านั้นต้องติดตามการเมืองต่อจากนี้ไปว่าท่าทีพลเอกอภิรัชต์การเมืองจะเป็นอย่างไรจะเป็นนายกต่อจากพลเอกประยุทธ์ได้หรือเปล่านะครับถ้าเป็นอนาคตประเทศนี้จะเป็นอย่างไรกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ในรายการ Overview ได้ใหม่ทางเพจ Voice ที วี Overview YouTube Voice ที วี เว็บไซต์ voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช รวมทั้งช่องทางดาวเทียมต่างๆครับสวัสดีครับ
น้ำตาเสือโคร่งหมีขาวหมีแพนด้า หรือพยูนมีสารประกอบอะไรระบุเช่นว่านี่คือยาเสน่ห์